สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเย็นๆแดดร่มลมตกเดี๋ยวก็พาพี่น้องไปดูไปชมเนาะโอ้ยเขาอย่างงามเลยพี่น้อง เขากำลังจะออกรวงพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศโอ้เนี่ย ท้องทุ่งตอนเย็นๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยเนี่ย โอ้เสียงลมเสียงบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกพาพี่น้องมาดูทุ่งนาบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยพี่น้องดูเถอะ สวยงามมากๆเลยเนี่ย เขากำลังออกรวงเลยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกพี่น้องดูเขาด้วย อะไรเห็นนะพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องตามท้องทุ่งนา บรรยากาศสดชื่นมากๆเลย ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ มันจะสวยงามมากๆเลยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย ดูบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตก โอ้สวยงามมากๆเลยพี่น้อง เขากำลังจะออกรวงเต็มเลยนี่ เดินตามเราะคะนานี่พี่น้องนะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆมีกระท่อมกลางนาด้วยพี่น้องบรรยากาศสวยงามมากๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศตอนเย็นๆนี่ ดูบรรยากาศรอบๆดูพี่น้อง ทุ่งนาสวยงามมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง ตามท้องทุ่งนา บรรยากาศรอบๆพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ กระท่อมกลางนาก็มีพี่น้อง บรรยากาศรอบๆพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆสวยงามมากๆเลยพี่น้องบรรยากาศ โอ้เขาเจอลมนะพี่น้องโอ้สวยงามมากๆเลยพี่น้อง สวยงามมากๆเลย ลมเป่าพาพี่น้องมาดูเขาเนะลมพัดลมเป่าสวยงามมากๆเลย บรรยากาศท้องทุ่งโอ้สวยงามพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศตอนทุ่งนาตอนเย็นๆเนี่ย เขากำลังเริ่มออกรวง บรรยากาศ ท้องฟ้ากำลังมีฝนมาเต็มเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆพาพี่น้องมาดูมาชมเนาะบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตก โอ้บรรยากาศสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ก็มีกระท่อมกลางนาโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะดูเถอะ อ๋อฟ้าก็มามืดตึ๊บเลยฝน อ๋อบนยอดไผ่เลยพี่น้องสวยงามมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันโอ้สวยงามบรรยากาศอย่างดีเลยเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศท้องทุ่งตอนเย็นๆนี่ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยพี่น้องดูเนี่ยบรรยากาศดีสวยงามมากๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ครับก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกโอ้ยบรรยากาศเขาเขียวงามมากๆเลยพี่น้องปลิวไสวเลยเจอลมบรรยากาศอย่างดีเลยตอนเย็นๆเนี่ยบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกสวยงามมากๆเลยเนี่ย โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยดูครับพี่น้องบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ย บรรยากาศอย่างดีเลย ท้องทุ่งนาเนาะตอนเย็นๆโอ้ดู บรรยากาศเขาเขียวปื้อเลยเนี่ย โอ้ดูเขาเจอลมเถอะพี่น้องฝั่งเนี่ย จะมีฝั่งสองฝั่งฝั่งนู่นก็จะ เริ่มออกรวงแล้วอันนี้กำลังเริ่มตั้งท้องเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนู่นเริ่มออกรวงแล้วฝั่งนี่กำลังตั้งท้องเนี่ย บรรยากาศสวยงามฟังเสียงลมเถอะพี่น้องโอ้บรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาเสียงลมอย่างแรงเลยพี่น้องเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมโอ้ธรรมชาติมากๆเลยพี่น้องโอ้เสียงลมอย่างพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆจะพาพี่น้องมาดูมาชมอีกฝั่งนึงเนาะโอ้เสียงลมอย่างแรงเลยพี่น้อง เอาเป็นอะไรหรอกฝ่าฝนลมมาด้วย <laughs> ผมมาถ่ายกลางฝ่าฝนลมมาเลยพี่น้องฝนมามืดตึ๊บเลยฝั่งนู้น เดี๋ยวจะรีบกลับแต่พี่น้องก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศโอ้สวยงามมากๆเลยเสียงลมโอ้อย่างแรงเลย ผมมาอยู่กลางทุ่งนาเลยเนี่ยพี่น้องนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ดูต้นเขาเถอะพี่น้องดูต้นเขาเจอลมเนี่ยสวยงามมากๆเลยดูลมไปเลยพี่น้อง เนาะบรรยากาศสวยงามหาดูไม่ได้แล้วแบบนี้พี่น้อง สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยพี่น้อง ฝ่าฝนลมมาเขาก็เจอลมเจออะไรปลิวไสวสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้บรรยากาศสวยงามมากๆเลยเนี่ย ฝนมามืดตึ๊บเลยเดี๋ยวผมก็จะรีบกลับเลยตัว <laughs> สวยงามมากๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อพี่น้องกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงไว้พี่น้องก็ได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อกดกระดิ่งดำกดเลิฟกดไลค์ผมหน่อยเนาะขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย love love